ใหม่ดาวิกาเคลื่อนไหว คดีหมิ่นถึงศาลปิดปากดราม่า แม่หยัว ใหม่ดาวิกา ขึ้นศาลไต่สวนมูลฟ้องคดีหมิ่นประมาท ลั่นเป็นเรื่องส่วนตัว ขอไม่ให้ข่าว แม่หยัว ดราม่า ข่าวเด่นวันนี้ทำเอาหลายคนให้ความสนใจเมื่อนางเอกสาวสุดฮอต ใหม่ดาวิกาโฮเน่ เดินทางมายังศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเพื่อเข้าร่วมการไต่สวนมูลฟ้องในคดีหมายเลขดำอแปดหนึ่งศูนย์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเธอเป็นโจทยื่นฟ้องนางรวีกรในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา คดีดังกล่าวสืบเนื่องมาจากจำเลยได้โพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียในลักษณะหมิ่นประมาท ซึ่งสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงของใหม่ ดาวิกา ในวันนี้ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใหม่ดาวิกาเดินทางมาศาลพร้อมทนายความเพื่อขึ้นเบิกความตามกระบวนการของศาล โดยเธอไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชน และขอไม่ให้ผู้สื่อข่าวเข้าฟังการพิจารณาเพื่อความเป็นส่วนตัวของคดี ไม่อยากให้นำเสนอข้อมูลเพราะเป็นเรื่องส่วนตัว นัดไต่สวนฝ่ายจำเลย สิบแปด สิงหาคม ต่อมาหลังจากที่เสร็จสิ้นกระบวนการพิจารณาใหม่ดาวิกาได้ให้สัมภาษณ์สื่อสั้นๆว่า เรื่องนี้ไม่อยากให้นำเสนอข้อมูล เพราะเป็นเรื่องส่วนตัว ส่วนเรื่องที่มีการเข้าใจผิดว่าการที่มาศาลในครั้งนี้เป็นคดีดราม่าจากละครเรื่อง แม่หยัว นั้นเธอไม่ติดใจอะไร โดยวันนี้ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องฝ่ายใหม่ดาวิกาเพียงฝ่ายเดียวเนื่องจากทนายฝ่ายจำเลยติดว่าความคดีอื่นที่ศาลอื่นศาลจึงนัดซักค้านฝ่ายจำเลยไปเป็นวันที่ สิบแปด สิงหาคมเวลา สิบสามนาฬิกา การดำเนินคดีหมิ่นประมาทในครั้งนี้ของใหม่ดาวิกาสะท้อนให้เห็นว่าบุคคลสาธารณะก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องชื่อเสียงของตนเองจากการโพสต์ข้อความที่ไม่เหมาะสมบนโลกออนไลน์ คุณคิดว่าการฟ้องร้องดำเนินคดีเช่นนี้จะช่วยลดปัญหาการหมิ่นประมาทบนโซเชียลมีเดียได้หรือไม่